ทำไมเขาถึงไม่รับสาย ไม่ตอบข้อความ แต่ก็ยังอ่านข้อความเราอยู่นะ มันเป็นความสงสัยมากเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์พัดมีคำถามจากลูกดวงท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรักเลย มาปรึกษาดูดวงกับอาจารย์ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยอดฮิตเรื่องหนึ่งในการดูดวงเลยนะครับ และเรามาดูกันว่าจะมีราศีไหนกันบ้างที่ช่วงนี้มีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ และเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีพิจิก และ ราศีธนู หกราศีนี้มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่านะครับทำไมเขาถึงไม่รับสายไม่ตอบข้อความแต่ก็ยังอ่านข้อความเราอยู่ ในสถานการณ์ในตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเราบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ ถ้าที่ผ่านมาไม่เคยได้ทะเลาะกันเลย อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันเป็นเพราะว่าอะไร เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ มีไพ่ The Devil ฮะ มีไพ่สองดาบ แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญ ตัวเขาเองในตอนนี้มองว่าที่ผ่านมาเขาพยายามทำทุกอย่างให้เราอย่างดีที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ยนะครับ มันกลับไม่ได้รับการตอบแทนจากเรากลับคืนไปเลย เขาอยากให้เรามีการปรับตัวเข้าหากัน อยากให้เราปรับตัวเข้าหาเขาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีก แต่ถ้าที่ผ่านมาเคยมีปัญหากันอยู่นะครับ ตอนนี้เขาต้องการให้เราทำอย่างไรบ้างนะฮะ มีไพ่ห้าถ้วย มีไพ่ห้าไม้เท้า แล้วก็มีไพ่หนึ่งดาบครับ ถ้าที่ผ่านมาเคยมีปัญหากันอยู่ในตอนนี้เขามองว่าอยากให้เราปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่เกิดความผิดพลาดขึ้นมา และในกรณีนี้ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิด เขาก็ยังอยากให้เราปรับตัวเข้าหาเขามากกว่าการที่เขาจะปรับตัวเข้าหาเรานะครับ ส่วนวิธีการในการแก้ไขสถานการณ์นะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะฮะ มีไพ่เด็กถือถ้วยครับ มีไพ่ราชินีถือถ้วยครับ แล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาคงต้องเป็นฝ่ายตัวเราเองนะครับ ที่เข้าไปง้อเขาหน่อย ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็ดูเหมือนจะเล่นตัวอยู่พอสมควรเลยเหมือนกัน แต่ก็ขอให้เราใช้ความอดทนสักนิดนะครับ สถานการณ์จะกลับมาดีขึ้น และเมื่ออารมณ์ดีกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็หาเวลาคุยกัน หาเวลาปรับความเข้าใจกันนะครับ อย่ารีบร้อนในการแก้ปัญหาในช่วงที่กลับมานะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เกิดขึ้นมาได้อีก หรือถ้าทะเลาะกันก็จะกลายเป็นปัญหาบานปลายเกิดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ